รายการนี้เหมาะกับคนอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมควรใช้จักรยานในการรับชม สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่น FIFA สามกันกับคุณยิว อ้าวเฮ้ย มาชื่ออะไร ทอง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง ทองเปลวเดี๋ยวเข้าเข้าเกมอยู่ เข้าเกมอยู่ เพลงก็มันดีเนาะ ไปที่ friendly สร้างห้องรอหมดสร้างห้อง โอเค มาปุ๊บ เพิ่มเพิ่มด้วยชื่อ ทอง ทองเปลวทองเปลวเขียนยังไงอ่ะ ทองเปลวเขียนยังไง T H O N G ใช่ไหม แล้วก็ P อะไร P L E U เขียนยังไง ฮะ P L E Q E อะไรนะ อะไรนะ เปลก็ L ทองเปลว แกแกบอกชื่อมาใหม่ดิแกพูดอะไรก็ไม่รู้อะไรของแก E E แล้วก็อะไร L E โอเคเจอแล้วเจอแล้วก่อนจะหาได้ โอเคตอบรับสิ มาเราก็ได้ชวนเพื่อนทองเปลวเข้ามาแล้วแล้วก็ มารอเขาเข้ามา โอเค โอเคโอเค กด อ้าวคุณเข้ามาสิ อ้าวไม่เข้ามาเฉยเลย อ้าว แกทำไมไม่เลือกทีมล่ะ เลือกทีมสิวะแกยังไม่ได้เลือกทีมเลย อ้าว แล้วทำไมแกเป็นคนดู แกน่ะเป็นคนดู แกออกสิ โอเคได้แล้วได้แล้วมามามา เรามาแข่งกับเขากันเลย ใน part ที่สอง นี่ก็เป็นคลิปที่สองของ channel แล้วนะครับ หาเล่นได้ที่ Garena in Thailand ไม่จงไม่จัดทีมแล้วไปเลย มา นี่ก็คือคริสเตียโนโคโลเอ้ยคริสเตียโนโรนัลโด โอเค สามสองหนึ่ง ที่เราสัญญากันไว้ว่าจะมาแข่งสนามจริงกัน แล้วหลังนี้เราก็ได้มาแข่งกันแล้ว อี เอ Sport FIFA Online สาม อัดคลิป
There, everyone. Welcome to today's match. I'm Martin Andy with me.
อัดคลิป
We're undercover here, and it's fortunate, Andy.
เสียงไมค์น่ะปรับให้มันดีๆดีวะ
Did bring an umbrella with me this morning because, as usual, Andy, humans would make yours, and I have to look out for the bus. I think it might just add to the occasion. Trying to throw this
โอเค เรามาแข่งกัน อืม วันนี้คุณริวไม่มานะครับ โอเค ไป
Well, I must say, I can't wait for the next ninety minutes. This is going to be a brilliant game. Oh, and the attack looked as though it was going to go all the way until that interception. Iniesta's attempted pass is cut out.
โอ้เชิดเออ อ่ะโอเค ถ้าได้ยินเสียงพัดลมก็เมนด้วยนะครับเพราะว่านั่งใกล้ๆพัดลมร้อน โอ้
Miles away.
มันต้องส่งให้ตัวนี้แน่ๆ ส่งมาเลยครับ เออส่งมาดิวะ รีบส่งมา เงิบ โอเค เฮ้ยก็รับ
Easy picking for the keeper here.
He should have finished when he had the chance. He can walk it in.
โอ้
Thinking of.
No
Got it absolutely wrong. Well, he's made a complete mess of it. It was a guess.
โอ้ทำประตูได้ เต้นทำไมวะ ดูครับยอด เข้าเลย
Well, that's the first goal of the game.
ทีมเราจะเป็น สีขาว
It's one nil.
ทีมเขาจะเป็น โอเค มันสงไม่สนใจทีมแล้ว ไปเลย โอ
And that's uh, lifted over the bar.
้เกือบโกไปนิดเดียว
And that will be a goal kick.
ตุ่ม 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 เกือบเข้า อ่าเราก็รอเขาเสิร์ฟก่อน
Bit of height on that pass, but it gets the job done.
อ่ะน่า
Straight through to the goalkeeper.
ขณะนี้ก็ยี่สิบเอ็ดนาทีจะยี่สิบสอง
A bit of a, a waste of the, the chance they had on the ball. Well, he did well to get to the ball, but it just run away. Well read to cut that one out. Change of possession here.
เมสซี่เหรอ มีเมสซี่ ด้วย
An excellent run. And it will be a free kick here.
ฟาวครับ เข้าประตูให้ได้เลยนะครับ
And the save is made by the goalkeeper.
โอ้ลูกอย่างสวย
Corner given.
ดูกันแล้วครับ ตุ้ม โอ้ ตุ้ม โอเค
That's a corner.
คุณจะเตะทำไมครับ ฮะ ปล่อยให้ออกเลย
And that will be a throw.
It's a bit of a stumble, but he's managed to stay on his feet.
รับ
And the goalkeeper
รับได้นะครับ
somehow.
อ่าเขาก็รับไปแล้ว
Keeper's ball.
อืม ออก ไม่ออก แต่ส่งให้โกตัวเองอ๋อ
Just the header to find uh, his teammate. And the decision for the added time is three minutes.
อ่าหมดครึ่งแรก
Oh, he's through.
หมดครึ่งแรกแล้วนะครับ
Well, he has a look.
อ้อเข้าสองประตูแล้วนะครับ
Very cool.
เมสซี่เตะ
They come from that.
เมสซี่เตะเข้า
Way to tremendous finish.
ดูดูดูเมสซี่
And it's two nil here.
ดูครับ
The referee blows for half time.
ดู เอ้ยหมดครึ่งแรก
It's been a good half. Terrific rivalry, we knew that at the start.
ฮัน ฮากิน
One team has risen to the challenge better than the other.
อ่าเรามาต่อกันในครึ่งสองครับ
Worrying about intensely aspects of this game, but this is a derby. This game is not over.
ดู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 ช็อตเด็ด อ่าเสียงดังไปหน่อยก็ต้องขอโทษ โอเค โอ้ อืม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  ถ้าเกิดจะนัดแข่งตอนไหนก็บอกกันได้นะ
And he blows for the second half to start.
โอเคเออเฮ้ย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 ลืมลืมลืม
Play it back to the goalkeeper. He's made that look ridiculously easy, and it's very difficult. In on goal!
เข้ากินสามประตูและเมสซี่อีกแล้ว
Proving impossible to deal with by the opposition. Well, that was super passing defence.
เมสซี่มันบังคับดีเหรอ
Very well. There is a danger here that this match is becoming uh, rather one-sided.
โอ้
He's had a go.
รอบนี้ไม่แน่ใจว่าใครจะชนะ เอ้า อ้าว
Of a high order again.
อืม
Nicely done. Lifting it through to his teammate there.
Possession switched here. He keeps the ball, they've lost it. Well, I don't know what's going on there. It's just
ออกก่อนนะครับ
play. Now for throw it.
เออโอเค
Cristiano Ronaldo cuts that out. The ball at the moment it's gone. They've lost possession. Good
โอเค
goalkeeper. He's held on to the ball as well. Well, I don't believe what I'm seeing here. What's come over the goalkeeper? Really attacking his ability with the ball.
โอ้ชิบหายโกไม่อยู่
Good defending here to get the ball away from the danger area.
โอ้ อ๋อ
Throw in now.
ออกเราด้วย เรมันคือ
And the goalkeeper
ปัดได้นะครับ
able to
มาดูชัดด้วยกัน
deal with that easily. He's spotting it up now to take the corner.
เริ่มมา ต้องปัดได้นะครับ
That's a terrific tackle, but there's the ball now.
โถ่
That was a very well timed tackle.
โอเค มาเออ คลิปนี้อาจจะใช้เวลาหกนาทีขึ้นไปได้
Pretty one-sided affair. And with only a short time to go, I can't see anything changing now.
นี่
Excellent block.
โอ้ย
Defenders. They're marking up, or hoping to, at this corner.
เกือบ ดูครับ โอ้ย อ๋อ
Bad pass, really. They've lost possession. Will be a throw. Now it needed a good clean tackle and it got one.
ออกแล้วก็หมดครึ่ง
Throw it to Barcelona.
หลังไปแล้วนะครับ
That's a win for Barcelona.
โอ้ยหมดเวลานะครับ
Neighbours, often very close results, but not today.
สรุปก็คือเขาชนะเรา
With a massive margin.
แพ้
Well, it's still one of the most
อ้าว
competitive fixtures in the footballing calendar. This one, I can't believe the scoreline.
นี่นายทำอะไรลงไป
I hope you've enjoyed the game as much as we have.
โอ้
Until the next time, from Martin Tyler, a very goodbye to you all.
รวมช็อตเด็ด ตุ่มโอเคได้ยินไหมอยู่โอเคนี่เอ้ยอืมจะตุ้มเข้าสามลูกกันเลยทีเดียวผมสรุปเราแพ้แล้วของรางวัลของรางวัลของรางวัลเราจะมาดูกันว่าจะทำได้เลเวลสี่แล้วจับได้อะไรจับได้อะไรจับได้อะไรอ๋อเดซเซอร์ตุ้มอยากได้เสื้อหกห้าจังก็ขอลาไปเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่